สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปเนี้ยก็ไม่ได้ท้าทายนะ ผมอยากที่จะถ้าคุณอยากจะแก้มือคืนเนี่ย ขอเวลาอีกสักเจ็ดวันไหม แล้วเปิดศึกกันใหม่ แล้วว่ากันเลย แล้วค่อยหยุดหลังจากเจ็ดวันหลังจากนี้ไป
นี่คือ คุณคุณในที่นี้คือ
คุณคือเขมรนะครับ
อืม
นี่คือ คำไม่ได้ท้าทายแต่ว่าถ้าคุณรู้สึกยังคาใจอยู่อะ ในนามของส่วนตัวที่เป็นทหารเนี่ยนะครับ ผมว่าทหารทุกคนนะพร้อม
อืม
อีกเจ็ดวันน่ะ
ถ้าพูดง่ายก็คือเหมือนกับอ่ะถ้างั้นถ้าสมมติว่ายังไม่เคลียร์ไปต่อยกันตัวตัวอีกรอบหนึ่งป่ะ
เอาไหม ครับ
เจ็ดวันแล้วว่ากันแล้ววันที่เจ็ด
ครับ
เที่ยงคืนหยุดแค่ไหนแค่นั้นเอาเงี้ยเหรอ
ครับ เพื่อจะได้เคลียร์ปัญหากันไป
นี่ มันต้องอย่างนี้ สุดยอด นี่ละ แล้วเฮาไปรบต่อนี่เฮาสิเอาแตทหารยศนายพล ยศนายพันไปรบ นายสิบ จ่าพลทหารกลับมาอยู่แนวหลังเลยนายพลเฮานี่มีจักว่าจักเท่าใดนายพันเฮามีจักว่าเท่าใดล้วนแต่ยศใหญ่ๆเก่งกล้าสามารถทั้งนั้น ส่งไปรบ เจ็บจริงตายจริงนั้นทหารในสนามรบนะครับ มีแต่นายสิบมีแต่จ่า มีแต่ทหารเกณฑ์ นายพลนายพันทหารสนามกอล์ฟพูดเอาเท่พูดเอามัน พูดเอาคะแนนนิยมคนที่เขาจะต้องรบจริงๆอ่ะ คนที่เขาจะต้องสูญเสียจริงอ่ะ นอกจากถามเขาถามลูกถามเมียถามพ่อถามแม่เขาหรือยัง ถามพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนหรือยัง เขาต้องอพยพไปอยู่ศูนย์อพยพอพยพไปอยู่บ้านยงบ้านญาติอย่างบ่ได้กีด ให้หน้าสาโทบ่ได้ไปงัวคุ้ยบ่ได้เลี้ยง ทำมาหากินบ่ได้เฮ็ด รายได้บ่มีแต่ว่ารายจ่ายยังมีทุกวันหนี้ธกสยังมีทุกวันงวดรถก็ยังมีทุกวันงวดบ้านยังมีทุกวัน หนี้นอกระบบยังมีทุกวันเขาจะดำรงชีพยังไง รบจริงนะมันเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่เคยอยู่หน้าสนามรบผมรู้แต่ว่ามันตายจริง มันไม่เหมือนในหนังสมเด็จพระนเรศวรนะครับ มันไม่เหมือนในกองถ่ายนะครับ อันนั้นรบปลอมตายปลอมนะครับในกองถ่ายครับ ดังนั้นทั้งพี่น้องประชาชน ทั้งทหารที่จะต้องรบจริง ทหารในสนามกอล์ฟ คุณก็พูดเอาเท่คุณก็พูดเอาหล่อคุณพูดเอาคะแนนนิยมคุณพูดเอาสะใจคุณพูดเอามันคุณพูดแล้วคนปรบมือเฮโลมันต้องอย่างนี้ที่สุดแล้วนี่แหละทหารไทย แต่คนที่อยู่ในพื้นที่จริงทั้งประชาชนคนที่อยู่ในพื้นที่จริงทั้งคนไปรบ มันไม่ใช่คุณ ดังนั้น เอาไปเลยอยากรบรบไป เอานายพลเอานายพันไปรบ เงินเดือนคุณที่ยังไงก็มีทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเอามาเฉลี่ยให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนที่เขา ต้องไปอยู่ศูนย์อพยพ สงครามหรือการสู้รบใดเขามีแต่อยากให้มันจบไวๆจบเร็วๆให้การสูญเสียทั้งด้านชีวิต การบาดเจ็บทรัพย์สินเศรษฐกิจมันน้อยที่สุดทุกอย่างมันจบที่โต๊ะเจรจา เรื่องจริงต่อหน้าสงคราม ใครจะเป็นคนลุกใครก่อนทำใครก่อนละเมิดใครก่อน พี่น้องประชาชนไม่รู้หรอกครับ คนกัมพูชาก็รับข่าวจากกองทัพกัมพูชา คนไทยก็รับข่าวจากกองทัพไทย แต่ทำไมตอนนี้ โลกส่วนมากชาวโลกประชาชนชาวโลกส่วนมาก เขาคือเชื่อว่าไทยเป็นผู้ลุกลาม กะจังซี่แล้ว เจ้าไปเบิ่งโซเชียลไทยเจ้าไปเบิ่งโซเชียลกัมพูชา โซเชียลเขมรผุนจักเรื่องจริงสิเป็นจังใดบ่ฮู้นะ จักเรื่องจริงสิเป็นจังใดบ่ฮู้แต่ว่าโซเชียลเขาอินฟลูเอนเซอร์เขาคนดังเขาประชาชนเขามาเฮ็ดแคมเปญ กัมพูชาต้องการสันติภาพกัมพูชาไม่เอาสงครามกัมพูชาต้องการสันติภาพกัมพูชาไม่เอาสงคราม มาเบิงโซเชียลไทยอินฟลูเอนเซอร์ไทยคนดังไทย บาทที่นี่ลบมันฆ่ามันยึดพนมเปญเอาให้ราบเป็นหน้ากอง เนี่ยแค่ในโซเชียลเฮากัด เฮากระดูกระหายสงครามเขาเอาไปอ้างภาพลักษณ์ เราจะชนะในสนามรบ แต่แพ้ในสนามโลก แล้วเรายังมาปลุกปั่น ให้คนไทยคลั่งสงครามบ้าสงครามกันแบบนี้ นี่นี่มันบ่แมนมันบ่แมนมันบ่แมนทางออกของการสะสางความขัดแย้งทางออกของการจัดการกับความขัดแย้งระหว่างประเทศ เขาอาจสิลุกลานเฮาก่อนเขาอาจสิละเมิด เอ็ม โอ ยู เขาอาจสิละเมิดสนธิสัญญา แต่เขาเล่นบทเหยื่อเป็นนะ เขาเล่นบทต้องการสันติภาพ แต่ไทยเฮาเล่นบทบ้าสงครามอ่ะไทยเฮาเล่นบทต้องการสงครามอ่ะ ภาพลักษณ์เสียหมด แบบนี้ ฉะนั้นมีสติบ่แม่นว่าเฮาสิเฮโร่ไปกับการสิรบสิบ้าสงคราม คนผู้เดือดร้อนเขาอยู่ชายแดนพุ่นเด้ งานการบ่ได้ทำหนี้ต้องจ่าย ค่าใช้จ่ายรายวัน คนผู้ไปรบนายสิบ พลทหาร จ่า เจ็บจริงตายจริง ไม่ได้รบบนหลังช้างเหมือนเสด็จพี่ในกองถ่ายนะครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ